จังหวัดอุทัยธานีนะคะเขาได้มีการเปิดมุมมองเรื่องของการเรียนการสอนแบบใหม่นะคะเขาเรียกว่า Small Bubble ค่ะเป็นการคืนนักเรียนสู่โรงเรียนในช่วงโควิด สิบเก้า ค่ะ บรรยากาศหลังจากเปิดภาคเรียนที่สองประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในเขตพื้นที่ของอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยในในรูปแบบของการจัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ที่โรงเรียนอนุบาลเมืองอุทัยธานีซึ่งโรงเรียนนี้นะคะเป็นหนึ่งใน แปดสิบห้า โรงเรียนที่คณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดอุทัยธานีอนุญาตให้เปิดทำการเรียนการสอนแบบออนไซต์ได้ซึ่งเป็นสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขตหนึ่งที่มีโรงเรียนนักเรียนและผู้ปกครองมีความพร้อมและปฏิบัติตามมาตรการป้องกันและควบคุมโรคผ่านเกณฑ์ที่กำหนดอย่างเคร่งครัดนะคะซึ่งทางโรงเรียนอนุบาลเมืองอุทัยธานีก็ถือว่าเป็นโรงเรียนที่สอนในระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงประถมศึกษาปีที่หกมีนักเรียนจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ คนแต่ในครั้งนี้เนี่ยมีนักเรียนที่ผู้ปกครองอนุญาตให้มาเรียนได้ที่โรงเรียนนะคะได้ตามปกติตอนนี้เนี่ยมี หนึ่งพันห้าสิบเจ็ด คนหรือว่าเกินกว่า
ค่ะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนนักเรียนแล้วนะคะ
อ่าอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับผู้ปกครองด้วยนะความพึงพอใจว่าอยากจะให้ลูกหลานของเราเนี่ยเรียนแบบ
ใช่ค่ะ ค่ะ
onsite เรียนแบบออนไลน์
ค่ะ
เข้าใจในระบบมากน้อยแค่ไหน แต่ที่นี่ค่ะ
ค่ะ
เขาจะใช้ระบบการเรียนการสอนและมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ที่เรียกว่า
ค่ะ
small bubble small bubble หรือว่าลูกโป่งเล็กๆอ่ะที่มันครอบเอาไว้ small bubble เนี่ยจะเป็นการเรียนการสอนแบบจัดกลุ่มขนาดเล็กค่ะคุณผู้ชมลดการรวมกลุ่มในการรับประทานอาหารกลางวัน
ค่ะ อื ม ค่ะ ค่ะ
ปกติแล้ว สิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงครึ่งออดดังตืดน้องๆกรูกันเข้าโรงอาหารแล้ว
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
แต่ small bubble ไม่ได้ เขาจะแจกอาหารกลางวันเป็นข้าวกล่องเท่านั้นค่ะ
อืม ค่ะ
และให้น้องๆนั้นนั่งรับประทานในห้องเรียน
ค่ะ
และเมื่อเด็กเนี่ยขึ้นชั้นเรียนเรียบร้อยแล้ว โดยปกติวิ่งเล่นกันตามสนามเด็กเล่นเจี๊ยวจ้าวกันไป
ค่ะ
ตอนนี้ก็ไม่ได้เช่นเดียวกัน
ค่ะ
ไม่อนุญาตให้น้องๆลงมาเล่นข้างล่าง เพื่อที่จะเป็นการลดการรวมกลุ่ม
อืม
แล้วก็จะสอนในเรื่องของวิชาการเป็นหลัก
ค่ะ
และที่นี่นะคะ ห้องเรียนพิเศษรวมทั้งห้องเรียนปกติ เขาจะมีนักเรียนไม่เกิน ยี่สิบห้า คนด้วยกันต่อห้อง ก็ไซส์ของห้องเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างใหญ่ เพื่อที่จะได้มีการระบายอากาศอย่างดี และมีการจัดตาราง ไม่ใช่ว่าน้องขึ้นเรียนปุ๊บจะต้อง fix เลย อยู่ในนี้ห้ามออกไปไหน เขาสามารถให้น้องๆเนี่ยสามารถที่จะผ่อนคลาย ซื้อขนมขนมที่โรงอาหารรับประทานได้ แต่มีการจัดตารางค่ะคุณ ให้น้องเนี่ยสามารถซื้อขนมได้ครั้งละ สาม ห้องด้วยกัน ไปกันทีละ สาม ห้อง
ค่ะ
สาม ห้อง ครั้งหนึ่งใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีด้วยกัน
ค่ะทางด้านดรเชนหมั่นเขตกิจผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลเมืองอุทัยธานีนะคะบอกว่าการจัดการเรียนการสอนแบบ small bubble เนี่ย
ค่ะ
ถือว่าจะช่วยป้องกันแล้วก็ลดความเสี่ยงในการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ได้ดีมากขึ้นนะคะเพราะว่า มันเป็นการจัดระบบระเบียบใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ
อืม
ซึ่งโรงเรียนเนี่ยก็จะมุ่งเน้นให้เด็กนักเรียนเนี่ยใช้วิชีวิตแบบดูแลป้องกันตนเอง
เนี่ยต้องนั่งรับประทานอาหารกล่องนั่งทานที่เก้าอี้ใครเก้าอี้คนนั้นเอา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แยกกันมีการเว้นระยะ
ใช่ค่ะซึ่งซึ่งแบบนี้นะคะจะทำให้น้องๆเนี่ยได้เรียนรู้การใช้ชีวิตแบบ New Normal โดยเฉพาะเรื่องของการเว้นระยะห่างให้เป็นนิสัยนะคะทั้งสวมหน้ากากอนามัยใช้เจลแอลกอฮอล์รวมถึงการใช้ของส่วนตัวนะคะ
ค่ะ อืม อ่าใช่
ตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้น้องๆเนี่ยได้ ศึกษาไปตั้งแต่เด็ก
ได้เรียนรู้อ่าพอเขาเรียนรู้ตั้งแต่เขายังตัวแค่นี้อายุแค่นี้
ใช่เรียนรู้ตั้งแต่เด็กๆเลย ค่ะ ใช่ค่ะ
ต่อต่อต้องบอกคุณผู้ชมว่าต่อจากนี้ไปชีวิตพวกเราเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงละ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
มันจะต้องเป็นชีวิตวิถีใหม่โดยร้อยเปอร์เซ็นต์เขาก็เลยจะจัดให้มีวิธีการแบบนี้สอนให้กับน้องๆได้เรียนรู้กันเรียกได้ว่าน้องๆเนี่ยน่ารักมากชั้นอนุบาลแค่นั้นเองนะคุณแต่สามารถปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ได้อย่างเคร่งครัดเลย
อืม ค่ะ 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 อืม
หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ
ค่ะ
คนแต่ว่ามาเรียนกัน
ค่ะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ หนึ่งพันห้าสิบเจ็ด คนด้วยกัน